เพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขามอบอำนาจผ่านทางกฎหมายให้กับเรา นะครับเราไม่ได้อยู่ในสังคมที่ทุกคนเนี่ยเมื่อถูกรังแกหรือถูกละเมิดสิทธิ์เราไม่ต้องการที่จะให้สังคมเนี่ยไปทำการแก้แค้น พี่ไม่มั่นใจว่ากลุ่มที่มีความคิดอย่างนี้ เยอะขนาดไหนแต่แต่เชื่อว่ามีเพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กเราอยู่ในกรอบการปฏิบัติของโรงเรียนหรืออะไรเนี่ยเราก็มักจะชอบเอ๊ะโรงเรียนให้ทำอย่างนี้เราไม่อยากทำเหมือนกันก็คงจะมี คนบางกลุ่มที่คิดว่าถ้ากฎหมายทำเนี้ย ไม่อยากทำไม่เห็นด้วย นะครับก็ต่อต้านหรือ มีความรู้สึกว่าจะเป็นฮีโร่ในกลุ่มของตัวเองในการที่จะฝ่าฝืนกฎหมายแล้วไม่ถูกจับกุมดำเนินคดี
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง ฮะ กูไม่ไหวอย่างเงี้ยหลุดเลยอะไงถ้าไม่ได้ก็ถอยออกมา ไงงัดไม่ไหวก็ถอยออกมาไอ้หนู ทำไมยังไงก็ ค่อยๆโอ้โห
ผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อคำสัตย์ปฏิญาณย่อมมีความสุขความเจริญ ท่านเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน
สวัสดีครับ ผมพลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณครับผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีครับ ตอนเป็นเด็กเนี่ยในยุคของพี่เนี่ยเด็กวัยรุ่นยุคนั้นเนี่ยเราจะ ติดฟังรายการวิทยุที่ก็เก็บเงินส่วนตัวจากค่าขนมที่คุณแม่ให้เนี่ยนะครับมาซื้อวิทยุอยู่เครื่องหนึ่งติดฟังเพลงมากเหมือนวัยรุ่นในขณะนั้น ก็เอาวิทยุเนี่ยไปที่ บ้านของเพื่อน พี่ชายไปจัดงานปาร์ตี้อะไรกันเนี่ยฮะ แล้วก็วางวิทยุทิ้งไว้ปรากฏว่ามีคนร้ายเข้าบ้าน ในวันถัดมาที่เราไปโรงเรียนแล้ววิทยุเราก็เลยถูกขโมยไปด้วย ก็เกิดความรู้สึกว่าโอ้โหมันมันแย่นะที่มีคนอย่างเนี้ยอยู่ในสังคมนะครับเราเด็กตัวเล็กๆเนี่ยเก็บเงินกว่าจะได้เนี่ยเราต้องอดออมต้องอดมื้อกินมื้อนะครับ ขนมอร่อยๆแล้วก็กินไม่ได้เราต้องเก็บเงินเพื่ออยากจะมาซื้อของที่เราอยากได้ตอนนั้นก็อยู่สักมัธยมศึกษาปีที่สองที่สามเพิ่งเก็บเงินได้อ่าแล้วของพวกนี้มันมีราคานะครับโอ้ต้องเก็บเงินนานหลายปีเป็นของใหม่เลยนะเพิ่งใช้ได้ไม่ถึงเดือนถูกขโมยละ มาเป็นตำรวจนะครับก็เริ่มตั้งแต่ในช่วงเด็กคุณแม่พี่เนี่ย สนับสนุนให้ไปเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ในช่วงวันหยุดที่วัดสุวรรณารามแถวฝั่งธนเราก็มีความรู้สึกซึมซับเกี่ยวกับเรื่องความ เมตตากรุณาปราณีอะไรที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับซึ่งเป็นหลักธรรมทางพุทธศาสนานะครับประกอบกับคุณพ่อเนี่ย รับราชการตำรวจอีกครั้งหนึ่งก็คือในช่วงต่อมาเนี่ย พี่ชายผมนะครับท่านดรหิมไรผิวพรรณเนี่ย ท่านได้เข้าศึกษาต่อในโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าท่านเป็นทหาร เราก็เลยเกิดความอยากจะเดินตามรอยพี่ในการเป็นข้าราชการทหารตำรวจเหมือนกัน ก็ตอนนั้นต้องเลือกระหว่างเหล่าทหารตามพี่ชายหรืออยากจะเป็นตำรวจตามรอยคุณพ่อ พี่หิมไรก็ไปเรียนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร เราก็เกิดความรู้สึกเฮ้ย อยากแต่งเครื่องแบบมั่งอยากเป็นนักเรียนนายร้อยนะครับก็ตัดสินใจนะครับพอโรงเรียนเตรียมทหารมีการเปิดรับสมัครในช่วงนั้นพี่อยู่ชั้นเพิ่งจบมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับมีการปรับหลักสูตรมารับนักเรียนที่จบ มัธยมศึกษาปีที่สี่เพื่อไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารสองปีนะครับก็เลยไปสมัคร แล้วก็สอบติดก็เลยเข้ามาศึกษาเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบในเหล่าของตำรวจครับ คือในยุคของพี่เนี่ยมีการเลือกเหล่าไปเลยว่าถ้าคุณจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศหรือตำรวจเนี่ยต้องเลือกตั้งแต่ตอนสอบ ป่าช้าแตก คำว่าป่าช้าแตกมาจากที่ อำเภอพุทธบาทเนี่ยเขาจะมีพื้นที่อยู่พื้นที่หนึ่งสำหรับใช้เผาศพเขาเรียกว่า ป่าช้าตาลอย ปรากฏว่าเป็นแหล่งที่ผู้ค้ายาเสพติดชอบมาก ถึงขนาดล่ำลือกันในหมู่ชาวบ้านนะครับว่าขับรถเข้าไปในกลุ่มชุมชนเนี้ยยืนรอกันเป็นแถวเลยโบกมือเรียกซื้อยาเสพติดขนาดนั้นเลยนะในยุคนั้น ซึ่งก็เยอะจริงๆพอเราไปจัดชุดปฏิบัติการแล้วก็ให้ขวัญกำลังใจลูกน้องนะครับ คนที่ทำงานดีเราก็ส่งเสริมคนที่ทำงานไม่ดีเราก็ว่ากล่าวตักเตือนหรือลงโทษไปตามขั้นตอนของตำรวจสามเดือนนี่ผลงานเป็นรูปธรรม จนกระทั่ง ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทท่านประสานมากับทางตำรวจที่ดูแลวัดอยู่ขอบคุณมากที่ทำให้ ป่าช้าตาลอยเนี่ย มันสงบ แล้วก็ผู้ผู้ขายยาที่เคยมาใช้พื้นที่บริเวณนี้หายไปหมดเลย ตอนพี่เป็นผู้กำกับสืบสวนจังหวัดอ่างทองเนี่ย มันมีคดีฆาตกรรมนะครับ ข่มขืนฆ่าแล้วก็ชิงทรัพย์ ผู้ เคราะห์ร้ายเนี่ยเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการด้วย แล้วก็เป็นเหตุคดีที่เกิดขึ้นก่อนที่พี่มาดำรงตำแหน่งเนี่ย สามถึงสี่ เดือนถ้าภาษาตำรวจเขาเรียกมันเป็นคดีแห้งแล้วเพราะ สามถึงสี่ เดือนเนี้ยหาตัวคนร้ายไม่เจอ นะครับในชุดสืบสวนเดิมเนี่ยของกองกับสืบสวนและสืบสวนภาคและก็สืบสวนสถานีตำรวจเนี่ย หาตัวคนร้ายไม่เจอเพราะคดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญนะครับเนื่องจากว่า เป็นคดีฆาตกรรมนะครับมีการล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ มีการชิงทรัพย์คือรถยนต์ไปด้วยนะครับแต่ในที่สุดเนี่ย เราก็ไปพบรถยนต์จอดทิ้งไว้เป็นผู้กำกับเราก็ทำตามหน้าที่เรา เป็นผู้กำกับสืบสวนเนี่ยหลักสำคัญก็คือคุณต้องดูคดีอุกฉกรรจ์ค้างเก่า พี่ก็มาไล่ดูก็มาเห็นว่าคดีเนี้ยเกิดก่อนเรามาดำรงตำแหน่งสามเดือนเอ๊ะทำไมมันหาตัวคนร้ายไม่เจอเขาทำครบถ้วนหรือยัง ก็มาไล่ดู ไล่อ่านจากสำนวนนะครับว่ามันมีจุดอ่อนจุดโหว่ตรงไหน แล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยไปดำเนินการตามช่องทางที่ควรจะทำ แล้วพี่ก็ back to the basic เลยกลับไปเริ่มต้นเลยหมายถึงว่าในเมื่อเขาทำกันมาสามเดือนแล้วไม่เจออะไรเนี่ยพี่กลับไปเริ่มใหม่ก็คือณจุดเกิดเหตุ จนกระทั่งพบว่ามันมีพยานอยู่คนหนึ่ง พูดบอกว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีคนอยู่ในที่เกิดเหตุอ่ะสี่คนตามที่พนักงานสอบสวนกับฝ่ายสืบสวนเคยทราบนะมันมีคนอีกคนหนึ่งที่หายไปแต่ถูกปิดบังไว้เนื่องจากเป็นลูกของแม่บ้านของโรงแรมนั้น นะที่เกิดเหตุอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง ในที่สุดก็ คนที่หายไปเนี่ยคือคนร้าย นะครับเราก็ไปติดตามจับกุมได้หลังจากที่คดีเกิดขึ้นมาแล้วเก้าเดือน นะครับสืบจากในแฟ้มเลยนะครับแล้วก็กลับไปสู่เบสิกพื้นฐานของงานสืบสวนคือเริ่มที่ที่เกิดเหตุเริ่มจากพยานหลักฐานวัตถุพยานบุคคลนะครับที่เกิดเหตุก็ไล่ใหม่หมด นะก็นี่ก็เป็นคดีที่พี่ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เราก็สามารถคลี่คลายคดี สำคัญสำคัญได้อีกหลายคดี ครับอุดมคติตำรวจเนี่ยก็คือคุณต้องเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชนก็คือต้องเห็นความทุกข์ของประชาชนเนี่ยเสมือนทุกข์ของเรานะครับเพราะงานของเราคือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขพิทักษ์ความสงบสุขให้กับสังคมและพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขามอบอำนาจผ่านทางกฎหมายให้กับเรานะครับเราไม่ได้อยู่ในสังคมที่ทุกคนเนี่ยเมื่อถูกรังแกหรือถูกละเมิดสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นการละเมิดต่อกฎหมายด้วยเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะให้สังคมเนี่ยไปทำการแก้แค้นหรือทำการตอบโต้กันเองเราไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายระบอบดั้งเดิมแบบตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะสังคมหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็มอบสิทธิ์ในการรักษากฎหมายรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับตำรวจใช่ไหมครับซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งทางสังคมเป็นองค์กรหนึ่งทางสังคมที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับเมื่อในเมื่อเรามาปฏิบัติหน้าที่นี้เราก็ต้องเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชนตามอุดมคติตำรวจซึ่งก็ตรงตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทางศาสนาซึ่งทุกศาสนาก็สอนอย่างนี้นะครับไม่เฉพาะพุทธศาสนาครับ ก็พี่ก็ถือว่าพี่ก็โชคดีนะครับก็ได้รับความกรุณาความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชานะครับ นอกเหนือจากงานในตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีแล้วนะฮะท่านผบตรเนี่ยท่านยังมอบหมายให้พี่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าด้านปฏิบัติการชุดปราบปรามนะครับของศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมนะทางเทคโนโลยีและสารสนเทศสำนักงานแห่งชาติก็คือศูนย์ พี ซี ที ตัวย่อของเรา ซึ่งพี่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์นี้ ต่อเนื่องเป็นเวลาสามปี นะครับสามปีแล้วตั้งแต่เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่สี่จนมาเป็นหัวหน้าด้านปฏิบัติการแล้วก็เป็นผู้ช่วยผอ.สปอสตรก็ทำให้เรา ยังสามารถดำเนินการในการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็มีผลการปฏิบัติมากมายนะครับแล้วพอเราขึ้นมาเป็นหัวหน้าด้านเราก็สามารถวางแนวทางให้กับน้องๆในชุดปฏิบัติการนะครับได้ขับเคลื่อนในการปฏิบัติเพื่อเสริมการปฏิบัติของ ตำรวจท้องที่แล้วก็ ตำรวจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยครับ คำนิยามของกมคนะครับ ก็ต้องเป็นที่ปรึกษากฎหมายของผู้บัญชานะครับให้ ตรวจสอบทัดทาน งานสอบสวนนะครับแล้วก็เป็นเหมือนทหารเนี่ยเขาจะมีศูนย์การทหารม้าศูนย์การทหารราบศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นแหล่งกำเนิดของทหารเหล่านั้นๆกมคเราเป็นแหล่งกำเนิดพนักงานสอบสวนครับ หนึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็นฝ่ายกฎหมายให้กับสำนักงานชาติในเรื่องเกี่ยวกับคดีความก่อนกมคเนี่ยจะมีหน้าที่ในการ ทำความเห็นแย้งตรวจสำนวนที่อัยการสั่งไม่ฟ้องมีผลเห็นสั่งไม่ฟ้องเนี่ย ในกรณีที่ตำรวจสั่งฟ้องหรือตำรวจสั่งไม่ฟ้องก็ตามพอไปถึงอัยการถ้าอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยให้ส่งกลับมาที่หัวหน้าของพนักงานสอบสวนกมคเนี่ยก็จะรับดูเรื่องการทำความเห็นแย้ง นะครับ กับอัยการเนี่ยว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการสั่งไม่ฟ้องของท่านพนักงานอัยการเนี่ยในส่วนของหน่วยงานที่อยู่ในส่วนกลางแล้วก็กรุงเทพมหานคร นะครับตรงส่วนนี้ก็เป็นหน้าที่เรานะครับแล้วก็เป็นหน้าที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายของสำนักงานชาติเมื่อได้รับมอบหมายให้ไปประจำคณะทำงานต่างๆ นะครับในภาครัฐนะครับที่เป็นคณะทำงานตามกฎหมายเพื่อพิจารณาข้อกฎหมายต่างๆมาใช้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือใช้กับพี่น้องประชาชนก็ตามเนี่ยเราก็จะเป็นตัวแทน สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการไปให้ความเห็น ตอนนี้มันมีกฎหมายที่ออกมาใหม่เยอะมากในช่วงที่ปี้มาดำรงตำแหน่ง กฎหมายที่ใช้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะแต่ว่าตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะตำรวจเป็นผู้ใช้กฎหมายก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและก็ทำให้บุคคลสูญหายอันนี้น้องคงเคยได้ยินนะครับอันนี้ก็จะมีระเบียบที่เกี่ยวข้อง ที่ต้องมาปฏิบัติกับพี่น้องประชาชนและตำรวจนะฮะเยอะเลย ซึ่งในพรบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ย ทางกมคก็เป็นฝ่ายเลขาก็คือกฎหมายเนี่ยกำหนดว่ามีคดีความผิดอาญาบางประเภทเนี่ยสามารถยุติได้ในชั้นการไกล่เกลี่ยไม่ว่าจะไกล่เกลี่ยโดยผู้ไกล่เกลี่ยในงานสอบสวนหรือผู้ไกล่เกลี่ยโดยศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนซึ่งเรื่องนี้ ทางท่านผบตรได้ยก ระดับขึ้นมาเป็นนโยบายประจำปีเลยคือเป็นนโยบายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับโดยกำหนดให้สถานีตำรวจ ทั่วประเทศนะฮะจะต้องดำเนินการให้มีการไกล่เกลี่ยในงานสอบสวนให้ครบทุกสถานีและพยายามจัดตั้งให้มีศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนประจำสถานีตำรวจให้ครบ ทั่วประเทศ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สถานีเนี่ยขอให้มีให้ครบตอนนี้ จัดตั้งเฟสแรกในเรื่อง การจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ย ในงานสอบสวนเนี่ยครบแล้วเพราะว่ากฎหมายบังคับให้งานสอบสวนก็คือ หน่วยงานใดก็ตามที่มีงานสอบสวนตำรวจก็มีงานสอบสวนอยู่จะต้องให้มีการไกล่เกลี่ยได้ในคดีคดีความผิดอาญาบางประเภทสมัยก่อนไม่มีกฎหมายให้อำนาจฮะ ก็ไกล่เกลี่ยไม่ได้หรือว่าต้องไปนู่นขึ้นชั้นศาลก็จะเป็นการไกล่เกลี่ยที่ชั้นศาลแต่ปัจจุบันกฎหมายเนี้ยพรบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่พร้อมบังคับใช้จริงๆเนี่ยก็คือต้องมีผู้ไกล่เกลี่ยตามกฎหมายก่อนก็ต้องมีการอบรมมีอะไรนะฮะ ก็มีการขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ในช่วงนี้ในช่วงที่พี่เป็นผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีพอดีต้องมีการเทรนนิ่งใหม่มีการทำความเข้าใจใหม่แล้วก็ต้องมีการอบรมผู้ไกล่เกลี่ยใหม่นะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากกฎหมายตัวนี้ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยประหยัด เวลา ลดภาระค่าใช้จ่ายในกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ถ้าเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะ ก็จะไม่ต้องมีประวัติไม่ต้องพิมพ์มือเลยนะครับถ้าทั้งผู้เสียหายและผู้ต้องหาในคดีอาญาเนี่ยประสงค์เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยตั้งแต่ต้นก่อนที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยพนักงานสอบสวนไม่ต้องแจ้งข้อหาเลยก็ได้ก็ไม่ต้องพิมพ์มือนะครับมีประวัติไกล่เกลี่ยสำเร็จและยุติไม่เป็นคดีเลยนะฮะคดีจบไปเลย ตามกฎหมายพรบไกล่เกลี่ย ซึ่งหลังจากที่เรามีการขับเคลื่อนเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะฮะเราสามารถ มีคดีเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยในสถานีตำรวจเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คดีไกล่เกลี่ยสำเร็จและยุติไป หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด คดีคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดของคดีที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย ตอนนี้เราพยายามขับเคลื่อนนะครับท่านผบตรเนี่ยนะครับโดยท่านมอบหมายให้ท่านพลตำรวจโทนิรันดรเหลื่อมศรีท่านผู้ช่วยผบตรเป็นประธานคณะขับเคลื่อนมีทางกมคเนี่ยเป็นเลขานะครับก็พยายามขับเคลื่อนจะให้เกิดเป็นรูปธรรมมากกว่านี้อีกนะครับแต่แค่ปัจจุบันเนี่ยเกือบหนึ่งปีตั้งแต่หนึ่งมกราสามารถไกล่เกลี่ยสำเร็จยุติ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคดีนะฮะลดภาระค่าใช้จ่ายและเวลาพี่น้องประชาชนนะถ้าคิดเป็นเม็ดเงินเนี่ย เป็นร้อยล้านนะฮะ เป็นร้อยล้านนะครับแต่ถ้าพูดถึงคุณค่าทางจิตใจนะฮะความสมานฉันท์ของสังคมประเมินค่าไม่ได้ นะครับงั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ทางสำนักงานกฎหมายและคดีนะครับก็มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานแห่งชาติในการขับเคลื่อนโครงการนี้ พี่ไม่มั่นใจว่ากลุ่มที่มีความคิดอย่างนี้ เยอะขนาดไหนแต่แต่เชื่อว่ามีเพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กเราอยู่ในกรอบการปฏิบัติของโรงเรียนหรืออะไรเนี่ยเราก็มักจะชอบเอ๊ะโรงเรียนให้ทำอย่างนี้เราไม่อยากทำนะเหมือนกันก็คงจะมี คนบางกลุ่มที่คิดว่าถ้ากฎหมายทำเนี้ย ไม่อยากทำไม่เห็นด้วย นะครับก็ต่อต้านหรือ มีความรู้สึกว่าจะเป็นฮีโร่ในกลุ่มของตัวเองในการที่จะฝ่าฝืนกฎหมายแล้วไม่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง ฮะ จริงๆ กูไม่ไหวอะเงี้ยหลุดเลยอะไงถ้าไม่ได้ก็ถอยออกมา ไงงัดไม่ไหวก็ถอยออกมาไอ้หนู ทำไมยังไงก็
นะครับก็อยากจะฝากว่าหนึ่งเนี่ย กฎหมายเนี่ย ในการออกกฎหมายแต่ละตัวเนี่ยมันออกมาโดยกระบวนการทางรัฐสภานะครับแม้ว่าจะมีกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหารแต่ก็ต้องไปผ่านความเห็นชอบจากกระบวนการทางรัฐสภาในที่สุด เช่นพรกป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับก็ต้องไปผ่านกระบวนการทางรัฐสภา งั้นมันได้มีการกลั่นกรองในระดับหนึ่งแล้วว่ามันสมควรนำมาใช้ในสังคมนะครับก็อยากจะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่งในสังคมไทยนะครับเราก็ต้องอยากจะเห็นสังคมเราเนี่ยสงบสุขนะครับเราเองก็ไม่อยากให้ใครมาละเมิดสิทธิเรานะครับ งั้นเราก็คง ไม่ควรไปละเมิดสิทธิคนอื่นน้องอาจจะบอกว่าเอ๊ะ ไปละเมิดกฎหมายมันไปเกี่ยวข้องกับสิทธิของคนอื่นอย่างไรกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดสิทธิและหน้าที่ป้องกันการละเมิดสิทธิของคนอื่นไม่ว่ารูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอยู่แล้วนะครับน้องอาจจะบอกว่า ตรงๆเนี่ยเช่นทำร้ายร่างกายกันหรือมาทำอะไรกันตรงๆทำให้เสียทรัพย์เนี่ยนี่เป็นการละเมิดสิทธิตรงๆแต่อย่างอื่นมันก็มีสิทธิอย่างเช่นที่พี่ยกตัวอย่างเรื่องการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะเนี่ยเราจะบอกนี่ผมไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ถ้าคนไม่สูบบุหรี่พวกนี้ทำร้ายแล้ว นะครับงั้นกฎหมายทุกตัวเนี่ยมันเป็นการรักษาสิทธิ์ มันเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม การที่ไปละเมิดกฎหมายเนี่ย ท่านก็มีความผิดนะนะฮะก็มีความผิดตามกฎหมายเจ้าที่ตำรวจก็มีหน้าที่ต้องติดตามจับกุมดำเนินคดี และถ้าเกิดว่า ความสนุกของเราเนี่ยมันเป็นการทำให้เราต้องตกเป็นผู้ต้องหาในอนาคตเนี่ยมันคงกลายเป็นความทุกข์ในอนาคตนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเมื่อมันผ่านไปมันก็มีประวัติ การถูกดำเนินคดีติดตัวไปด้วยนะครับแม้ว่าในบางเรื่องอาจจะมีการลบประวัติได้มีการ ไม่บันทึกลงไปได้แต่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปทำอย่างนั้นใช่ไหมครับมันจะทำให้ตัวเราเองในอนาคตลำบาก ก็อย่างที่เรียนนะฮะว่ากฎหมายแต่ละตัวที่ถูกละเมิด มันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กี่หน่วย อย่างเงี้ยก็ต้องคุยกัน นะครับพี่ยกตัวอย่างเลยที่เห็นเด่นชัดและมีความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นการปฏิบัติตามพรบเรื่องการคุ้มครองผู้ไม่สูบบุหรี่นะครับคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเราก็มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาปรึกษาหารือกัน แล้วก็มีการขับเคลื่อนด้วยกันในการประชาสัมพันธ์ว่าเออเรื่องนี้มันผิดกฎหมายนะนะครับไม่ว่าจะเป็นสคบ กรมศุลกากรกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบุหรี่ตอนนั้นที่เป็นเรื่องฮิตของสังคมก็คือบุหรี่ไฟฟ้านะครับว่าเอ๊ะมันผิดหรือไม่ผิดการสูบบุหรี่ไฟฟ้าสามารถสูบในที่สาธารณะได้ไหมในร้านอาหารที่มีระบบปรับอากาศสูบได้ไหมนะก็มีการตีความกฎหมายชัดเจนว่าไม่ได้นะมันก็คือบุหรี่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็การนำเข้าก็ต้องผ่านเรื่องระบบศุลกากรนะ นะครับถ้าศุลกากรไม่อนุญาตก็มีความผิดนะฮะตามกฎหมายก็ชัดเจนก็ต้องบูรณาการกันทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายตัวนั้นๆซึ่งไม่ใช่ตำรวจหน่วยงานเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นกฎหมายหรือระเบียบที่ตำรวจเป็นหลักตำรวจก็ต้อง เป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนนะครับถ้าเป็นหน่วยงานอื่นเราก็จะเรียนผู้บัญชา ท่านก็ทำหนังสือประสานหน่วยงานแล้วก็มอบอาจจะมอบเราเป็นผู้แทนในการไปประสาน เพื่อขับเคลื่อนให้กฎหมายตัวนั้นเนี่ย มันมีการบังคับใช้ เพื่อที่คุ้มครองสิทธิพี่น้องประชาชนนะครับ สำหรับความภาคภูมิใจในการรับราชการตำรวจนะฮะก็แน่นอนที่สุดนะครับก็มีความรู้สึกว่า เราเนี่ยได้รับ ความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนนะแม้ว่าตอนเรามาสมัครเป็นตำรวจเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ได้เลือกเราหรอกแต่เมื่อเรามาปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วเราทำเต็มที่นะตามแนวทางที่เราได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจจากกุ้มชาทุกระดับชั้นเลยที่ผ่านเข้ามาในชีวิตการรับราชการของพี่เนี่ยเป็นอาจารย์ที่ทุกท่านนะท่านให้ความรู้เราแล้วเมื่อเราปฏิบัติทำหน้าที่อย่างเต็มที่เนี่ย เราก็ได้รับ กำลังใจจาก ผู้ใต้บังคับบัญชาจากผู้บัญชาและที่สำคัญที่สุดจากพี่น้องประชาชนอย่างที่พี่ยกตัวอย่างตอนสมัยเป็นสปสภพุทธบาทอย่างเงี้ยมันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงนะครับทำให้เรามีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจว่าเออ ไอสิ่งที่เราทำตามแนวทางที่เราได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นนักเรียนเลยนะจนถึงปัจจุบันเนี่ย เมื่อเราทำแล้วมันเกิดประโยชน์กับ สังคมกับพี่น้องประชาชนเนี่ย เราก็มีความสุขอะนะครับ เมื่อถึงวันหนึ่งที่เราต้องยุติบทบาทไปตามวิถีทางของราชการเมื่อเราเกษียณอายุ เราก็จะไม่เสียใจเลย ในเส้นทางที่เราเดินผ่านมาว่าเราได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งอะไรก็ตาม ก็ต้องหาตัวตนความต้องการของน้องให้เจอก่อนในงานที่น้องชอบที่น้องทำทุกงานเนี่ยมันจะมีค่านิยมมีอุดมคติมีอุดมการณ์ของแต่ละงานนะครับขอให้น้องเดินตามนั้น อุดมการณ์อาจจะไม่ใช่ของที่กินได้ ทางกาย แต่มันเป็นอาหารทิพย์ทางใจ เมื่อน้อง ทำตามอุดมการณ์ของวิชาชีพของน้อง เมื่อถึงจุดหนึ่งที่น้องต้องยุติการทำงานนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกษียณอายุราชการหรือน้องเหนื่อยและอายุมากขึ้นอยากจะเปลี่ยน น้องจะหันมองกลับมายังตัวตนในอดีตนะครับด้วยความ อิ่มเอมใจ และนั่นคือคุณค่าที่แท้จริงนะครับที่จะดำรงคงอยู่ในตัวตนของน้องนะครับงั้นก็อยากจะให้น้องเนี่ยแสวงหาให้เจอว่าอุดมการณ์ในวิชาชีพของน้องคืออะไรนะครับไม่ต้องอายที่จะทำตามอุดมการณ์มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทำให้ดีที่สุดไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ในโลกนี้ไม่มีกระดาษสีขาวทุกเรื่องมีขาวและดำปะปนกัน ขอให้น้องทำให้ดีที่สุดนะพี่เป็นตำรวจพี่ก็พยายามเป็นตำรวจให้ดีที่สุดภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่น้องไม่ว่าน้องจะอยู่อาชีพไหน น้องจะเป็นเกษตรกรน้องจะเป็นข้าราชการน้องจะเป็นพนักงานบริษัทน้องเป็นสื่อมวลชน น้องทำให้เต็มที่ผ่านจุดหนึ่งน้องเปลี่ยนไปทำอีกอาชีพหนึ่งน้องจะหันมองกลับมาด้วยความภูมิใจ และเมื่อผ่านแล้วมันผ่านเลย ชีวิตมันไปตามกระแสของกาลเวลาน้องไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้ ทำให้เต็มที่ เมื่อถึงวันหนึ่ง เราหันมองกลับมาเราจะมีความภูมิใจ เราพูดถึงเรื่องที่เราทำดีๆเราจะภูมิใจ นะครับว่าเออเราเกิดมาชาติหนึ่งเราก็ยังทำความดีให้กับสังคมให้กับคนรอบตัวให้กับตัวเราเอง